เอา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 วัยรุ่นฟันน้ำนม วัยรุ่นฟันน้ำนมอุ้ย ต้องเข้าพร้อมกันทั้งสามตัวหรือไงฮะ ฮะ ฮะยูโรเงินปอนด์ อุ้ยที่แตกที่แตน อะไรจะขนาดนั้นจ๊ะ ฮะเออ เอาเอาไอ้ดอนไอ้ยูไอ้เงินปอนด์ เอากลบได้ยังหาที่อาไปฉี่เลยตรงนั้นเดี๋ยวแม่ตีเลย อืมฉี่ตรงนี้ ไปฉี่ไว้เต็มเลยนะ เอาทำธุระเสร็จแล้วออกมาเลยค่ะ คุณดอลล่าร์ ดอลล่าร์ออกมาลูก ดอลล่าร์ออกมากระโดดตุ๊บดึง เอาเงินปอนกรอบเงินปอนกรอบลูกกรอบ กรอบค่ะกรอบ หนูฉี่ไว้ตรงไหนหรือว่ากรอบที่ลูก เอาเอาเอา บ้านใครเป็นแบบนี้บ้างคะเนี่ยเนี่ยแมวเนี่ยมีทรายให้กลบเนี่ยพอขูดกระมังอยู่นั่นแหละมันจะกลบได้ไหมลูกถ้าลูกไม่ขูดทรายอะค่ะ ฮะสุดรอโอ้ยมันคงกลบได้เนาะทรายบนนั้นน่ะ เออ ทรายมันอยู่ข้างล่างลูก เออ โอ้ยวิ่งวิ่งชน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  โอ้ยยอ ไอ้ยอไอ้ยเจ้ากระโดดกระโดดกระโดดเลย เอาเงินปอนเอาด้วยเอาเงินปอนเอาด้วย นางยังใช้ชีวิตแมวจรจริงๆค่ะไปจับหนูมาให้ลูก กินดีนะขึ้นมาเห็นทันสงสัยและ ถ้าว่าเขาเงียบๆนะ ต้องไปเอาหนูมาอีกแน่ธรรมดาก็จะนั่งเฝ้าเอ็มตลอดถ้าเอ็มไม่มีลูกค้า แต่เขาจับหนูเก่งมาก ตอนอู้